สวัสดีครับพี่หมีร้อยโลนะครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับเพื่อนเดี๋ยวนี้เรามาคุยกันสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็มีมีพี่ถามมาเห็นไหมครับ เห็นหลายคนเลยเอาคลิปของคนอื่นมาลงบ้างเอาแก๊งสามช่ามาลงด้วยนะแบบนี้ไม่ผิดกฎเลยแล้วก็เรื่องที่สองนะก็คือเดี๋ยวจะมาเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ขออนุญาตเข้าเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกเนี่ยไม่ว่าใครจะทำคลิปลักษณะแบบไหน ผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปทำตามแนวทางของคนอื่นเขาอาจจะเห็นว่าคนอื่นเขาได้เงินเยอะเพราะว่าเขาทำแนวทางนี้แต่ถ้าคุณอยากทำคุณก็ลองทำตามเขาไปเลยไม่ได้ห้ามกันอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าคุณผมต้องบังคับว่าไม่ให้ทำไม่ให้ทำนะใครทำแบบไหนได้เงินคุณทำไปเลยตอนนี้ระบบยังไม่ได้บังคับใช้ แล้วก็ผมไม่ได้ห้ามใครแต่ผมอยากให้พี่ๆนานาทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ว่าอยากให้ทำคลิปเป็นต้นฉบับของตัวเองในอนาคตต่อจากนี้ไปกี่ปีกี่ปีมันก็จะไม่ผิดกฎนั่นเองยังสามารถทำรายได้ให้เพื่อนได้อยู่เรื่อยๆเข้าใจไหมครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วก็เรื่องที่สองมาเรื่องที่ผมจะคุยก็คือหลังจากที่โพสต์ไปก็ต่อจากคลิปนี้แหละจากเรื่องนี้แหละว่า ตอนนี้นะครับระบบกำลังมีการพัฒนาแล้วก็อัปเดตมีการทำแบบสอบถามว่าคนที่โดนปิดการสร้างรายได้จากเนื้อหาว่าคุณเนี่ยทำคลิปต้นฉบับของตัวเองไหมแบบนี้คุณเอาทำคลิปมาจากไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะหลังจากนั้นระบบตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็จะคืนสิทธิการสร้างรายได้ให้เรานั่นเองนะครับผมแต่ถ้าตรวจสอบไปแล้วคุณยังมีที่คลิปที่ผิดอยู่นะครับผมคลิปไม่ได้สร้างสรรค์เองอยู่ระบบก็ยังจะไม่ปลดให้หลักๆมีอยู่แค่นี้กำลังทำแบบทดสอบ ตอนนี้ยังไม่มีผลบังคับใช้ นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถสบายใจได้ใครจะทำคลิปแบบไหนมีรายได้ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยทำต่อไปในแบบที่ตัวเองถนัดไปเลยอันนี้ไม่ได้ห้ามแค่พูดนิทานให้ฟังว่าตอนนี้กำลังมีทำแบบทดสอบออกมาเรื่อยๆยังไม่ได้บังคับใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจใครทำคลิปลักษณะแบบไหนอยู่ชอบแบบไหนอยู่เอาของใครมาตัดต่ออยู่แบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ความถนัดของตัวเองตอนนี้ระบบกำลังทำแบบทดสอบยังไม่ได้บังคับใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมครับ ขอให้คุณสบายใจได้แต่ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตไม่อยากมีปัญหาก็ขอให้ทำของตัวเองนั้นดีที่สุดนะครับ หลักๆมีอยู่แค่นี้นะครับเป็นแค่นิทานนะครับแค่พูดให้ฟังไม่ได้บังคับใครนะครับ